มันเป็นห้างสำหรับเสาร์อาทิตย์จริงๆเลย
วันนี้วันธรรมดานะครับ ปาลงนี่เลย ปาเราลงไปชั้น2กันนะครับ กลับมาชั้น2อ่ะตรงนี้เป็นโมเดลอะไรแทบจะแบบครึ่ง
น่ารักทั้งนั้น
ตึกได้อ่ะ <laughs> เนาะ
น่ารัก
ครึ่งหนึ่งได้เลยนะจนไปถึงด้านหน้า
แต่ราคาก็แรง ราคานี้มันสำหรับคนที่รักจริงๆ
นี่มีกระเป๋าด้วย ก็ดูเพลินๆแอร์เย็นๆ กระเป๋ามือสอง
นึกถึงจำได้ป่ะ
ป่ะเดี๋ยวลงไปชั้น1กันนะครับเดี๋ยวเดินเต็มๆชั้น1อีกทีหนึ่ง เอาวันนี้ไม่เปิดเพลงอ่ะ ทุกที่จะเปิดเพลงน่ารักน่ารักนะ
อะไรนะ
ร้านตู้อะไรอ่ะหยอดเหรียญอ่ะ ทุกที่เขาจะเปิดเพลงแบบน่ารักน่ารัก รถร้
วันนี้วันธรรมดาถือเป็นวันหยุด
านคับคั่งเหมือนกันนะเนี่ย เนาะสเวนเซ่นนะครับมีก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครด้วย อันนี้อะไรครับว่าร้านนี่ร้านใหญ่เลยนะ
เออเหมือนขยายพื้นที่
ขยายมา
เออ
เตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเมือง ตอนแรกอ่านตั้งนานว่าร้านอะไรวะ
ติดกันเลย
อ๋อมีร้านกาแฟด้วย
ตามหลบก่อน
นั่นเหรอชุดแบบนี้เหรอที่ตีซื้ออ่ะ
เสื้อ
<laughs> หรือว่าชุดกระโปรง
เสื้อนอกอะเสื้อ
ใส่แล้วก็เอาไปซักว่าง แล้วร้านรองเท้านี่ยังอยู่นะ อยู่นานแล้วกันนะ เป็นบูธประจำไปแล้วมั้ง โอ้นี่ไงเสื้ออย่างนี้ เห็นใน Lazada เป็นผ้าแบบ อันนี้ผ้าดีนะเนี่ย แบบชุดนอน เฮ้ยเหมือนตั้มเคยมาซื้อเสื้อร้านนี้นะ
เสื้อก็เหมือนจะเปลี่ยน
รองเท้าเยอะ มีร้านนวดอีกแล้ว นี่ร้านขายของสินค้า วัตสันนะครับเนี่ยวัตสันนะครับ โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
นี่มันเพิ่งครึ่งเดียวมั้งเนี่ย
ใช่ ขายพื้นที
<laughs> ยาว
่ตรงกลางได้หมดเลย
แต่ยังถือว่าดีกว่าช่วงก่อนที่ตอนนู้นเนาะไม่มีร้านเลย
ใช่ ช่วงก่อนจะมีแค่หน่อยเดียวเอง
ใช่แต่นี่ข้างล่างแบบเต็มเลยนะ
เต็ม ไม่
ไม่ถ้ามันเป็นแบบว่าแบบไม่ซ้ำกันน่ะ มาโดดๆเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นมือสอง
แต่ตีก็ไม่กล้าซื้อพวกนี้
คือมีรองเท้าไหมรองเท้ามือสอง <laughs> ติดใจ
จตุจักรเพียบ
ข้างนอกมันดูมืดๆเนาะ
ใช่ ฝนจะตก
นี่ขายอะไรเชิงเทียน โอ้โหร้านใหญ่เนาะ
ใช่
ใหญ่กว่าร้านตะกี้ หมากัดกัน <laughs> เพราะตรงนี้สวยดีนะ
ไทยแลนด์โอท็อป
อ๋อ ไทยอะไรนะ ไทยดูดอบ ไทยโอท็อป
ไทยแลนด์โอท็อป
ตรงนี้เป็นทางออกแล้วจะมีร้านกาแฟนะครับตรงนี้นะโอ้บรรยากาศดีเหมือนกันนะมืดๆน่านอนใช่ อันนี้ร้านซูชิด้วย ป่ะอันนี้เราตีโค้งจะกลับแล้วนะครับ นี่ตรงชั้นหนึ่งจะมีแบบว่าขายเกี่ยวกับสุนัขด้วยนะครับเนี่ยชุดน้องหมาน้องแมวแล้วก็จะมีเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยเขาขายหมาหรือว่าฝากหมาไว้ไม่รู้เนาะ
เก็บ สัตว์เลี้ยงสัตว์ นะคะ แล้วก็ขาย
ขายน้องหมาด้วย
ทางเข้า ลูกสุนัขนำเข้า
ว้ายน่ารัก
อ๋อเขาให้อาหาร
อ๋อให้อาหารอยู่
มัสคอต ห้ามเคาะ อ๋อเขาตักข้าวกิน เวลาให้ข้าว
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอะ
โอ้โห
ตัวใหญ่กว่าเราอีกนะ
ก็จะเป็น ลูกขนเหมือนดัดมา
อืม
เสื้อยืดลายไทย
โอ้ โหยเป็นกองเลยเพื่อนๆ อ๋อมีอ c เซสซอรี่ให้ติดด้วย เสื้อสวย ทุกอย่าง20 บาท
น่าจะเพราะใส่หมวกแน่ ก็เห็นเลยละ บางร้านเขาก็มาหยุด
สเวนเซ่นไม่มีคนเลย อะไร ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ